สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สปาบอร์น นะคะ วันนี้จะเป็น อี พี ที่สองนะคะ ของการนวด Case Study สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งเป็นเคสที่มานวดครั้งแรกในชีวิตนะคะ โดยต่อไปเราจะทำการนวดหลังนะคะ ตอนที่เราเริ่มต้นการนวดหลังนะคะ เราก็ใช้วิธีการยืดกล้ามเนื้อให้ทั่วก่อนนะคะ เป็นการวอร์มกล้ามเนื้อก่อนที่จะลงน้ำหนักจริงๆนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดู วิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ดู การนวดขา ของ Case Study นี้นะคะ ให้กลับไปดูวิดีโอก่อนหน้านะคะ จะมีวิดีโอ ที่นวดขานะคะ สำหรับผู้ สูงอายุที่มานวดครั้งแรกในชีวิตนะคะ ก็ลองกลับไปดูกันนะคะ ถ้านวดจะได้ต่อเนื่องเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เปิดผ้าโดยวิธีการดึงผ้าดังรูปนะคะ แล้วก็เหน็บผ้าบนกางเกงลูกค้าแบบนี้ แต่ถ้าเรานวดจริงๆนะคะ เราจะเปิดให้เห็นสะโพกทั้งหมดเลยนะคะ แต่เนื่องจากใน YouTube เนาะ เราก็เลยจะเปิดให้เห็นสะโพกแค่ครึ่งเดียวนะคะ เวลา เอฟเฟอรัช นะคะ ให้พยายามครอบคลุมพื้นที่หลังและแขนให้มากที่สุดนะคะ หากลูกค้าวางแขนแล้วรู้สึกไม่สบายเนาะ ให้ ให้วางในตำแหน่งที่เขารู้สึกโอเคนะคะ จะเห็นว่าพิมพ์เอาผ้า มาปิดผมไว้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันเนาะไปโดนผมลูกค้านะคะ ผู้ที่สนใจเรียนรู้การทำธุรกิจนวดและสปานะคะ สามารถเรียนรู้ได้ที่ Facebook Page นะคะ Spa Born by Pimjai Lancaster นะคะ ซึ่งใน Facebook พิมพ์จะเน้นสอนการทำธุรกิจนะคะ ส่วนใน YouTube เราจะเน้นสอนท่านวดทั้งหมดเลยนะคะ ก็กดติดตามได้ที่เพจเลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ก็มีกลุ่มย่อยๆอีกนะคะ ที่สอนนวดแล้วก็สอนทำร้านโดยตรงนะคะ ก็เจอกันที่ Facebook นะคะ ต่อไปเราจะ เอฟเฟอรัช แบบลงน้ำหนักแล้วนะคะ สังเกตว่ามือจะเลื่อนช้ามากๆ จะไม่เหมือนรอบแรกที่เราเกลี่ยน้ำมันนะคะ แล้วพิมก็จะอ้อมไม้ที่ต้นแขน แล้วก็นวดบริเวณคอ แล้วก็มาฮุกมาเกาะนะคะ ตรงบริเวณท้ายทอยด้วยนะคะ ก็ทำซ้ำ สามถึงห้า รอบเลยนะคะ แล้วแต่เนาะว่าลูกค้าตึงมากแค่ไหนนะคะ ไม่ต้องไวนะคะ ให้กดช้าๆเน้นๆเลยนะคะ แต่สังเกตมือพิมพ์นะ พิมพ์จะลูบครอบคลุมหลังทั้งหมดเลยนะคะ ดูให้ดูลักษณะการวางมือนะคะ ต่อไปนะคะ ใช้นิ้วโป้งนะคะ ในการรีดเส้นชิดกระดูกสันหลังนะคะ โดยที่เวลาคุณคุณรีดเส้นนะคะ คุณต้องรีดช้าๆ แล้วก็รีดให้สุดไปถึงบริเวณก้นกบเลยนะคะ แล้วก็อ้อมออก แล้วก็เวลาขากลับมือเราอ้อมกลับมานี่ก็อย่าลืมลูบให้ได้พื้นที่ทั้งหมดด้วยนะคะ จากนั้นคลึงบริเวณก้นกบนะคะ โดยใช้ปลายนิ้วในการคลึงนะคะ น้ำหนักไม่ต้องลงมากเกินไปนะคะ แค่เบาจนถึงปานกลางก็พอนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง สปาบอร์น ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าพิมพ์โพสต์วิดีโอใหม่ๆเนี่ย ระบบมันจะได้แจ้งเตือนให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ ท่าที่ทำอยู่นะคะ จะเป็นการ Effleurage แบบ criss cross นะคะ ก็คือ เอฟเฟอราช ออกไปแล้วก็ขากลับเนี่ย เราจะสลับมือแบบนี้นะคะ เพื่อยืดกล้ามเนื้อในแนวขวางนะคะ ใช้ปลายนิ้วนะคะในการคลึงเส้นบริเวณลำคอนะคะ เมื่อคลึงเสร็จพิมพ์ก็จะลูดขึ้นมาที่บริเวณท้ายทอยนะคะ แล้วก็เกาะเส้นอยู่ที่บริเวณท้ายทอยเพื่อยืดกล้ามเนื้อที่มันเกาะอยู่ตรงท้ายทอยนะคะ ส่วนบริเวณตรงกลางลำคอเนี่ย เราสามารถกดยืดไปทางข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้นะคะ หรือว่าจะบีบขึ้นก็ได้นะคะ เพื่อยืดมันมาแนวในแนวขวางนะคะ แต่ไม่จำเป็นเราต้องกดแช่แบบ แรงๆหรือกดลึกนะคะ เพราะว่าถ้าเรากดแรงเกินไปเนี่ยถ้าไปโดนเส้นประสาทนะคะ หรือว่าโดนกระดูกเนี่ยลูกค้าจะเจ็บมากนะคะ จากนั้นพิมก็จะ effleurage นะคะ แล้วก็เกาะบ่าขึ้นนะคะ เพื่อยืดกล้ามเนื้อบ่านะคะ ก็ทำการยืดกล้ามเนื้อทีละข้างนะคะ นี่จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อแนวขวางนะคะ เน้นยืดกล้ามเนื้อ latissimus dorsi นะคะ แล้วก็ serratus นะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างซี่โครงของเรานั่นเองนะคะ แล้วให้เน้นนวดกล้ามเนื้อในบริเวณสะบักนะคะ พิมจะใช้ฝ่ามือรูดลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กลับไปทำอีกด้านหนึ่งค่ะ ใครที่สนใจเรียนรู้การทำธุรกิจนวดสปานะคะ เดี๋ยวพิมจะลงลิงก์ Facebook นะคะ ของเพจไว้นะคะ ก็สามารถกดเข้าไปไปกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ คุณจะได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆเยอะเลยนะคะ จากเพจของเรานะคะ ถ้าหากลูกค้าค่อนข้างตัวใหญ่แบบในรูปนะคะ แล้วเวลาเรานวดเรารู้สึกว่ามันยังไม่ถึงนะคะ ให้เราประกบมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงน้ำหนักได้เลยนะคะ แต่ให้ลงไปบนแนวกล้ามเนื้อกลุ่ม erector spine นะคะ ห้ามกดลงไปบนกระดูกซี่โครงแรงเกินไปนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ลูกค้าเจ็บได้นะคะ แล้วก็รู้สึกไม่สบายนะคะ ต่อไปก็จะยืดกล้ามเนื้อ gluteus maximus นะคะ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อกลุ่มสะโพกนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ลูกค้าเป็นลูกค้ากลุ่มที่เพิ่งนวดเป็นครั้งแรกไม่ชอบการนวดเจ็บนะคะ แล้วก็กลัวที่จะช้ำเพราะเขาจะมีอาการบวมน้ำเหลืองคู่ไปด้วยสังเกตตัวเขาจะบวมนะคะ อ่า เราก็จะใช้วิธีการลูบคลายที่มันน้ำหนักปานกลางนะคะ แต่ว่าจะไม่เน้นการกดจุดมากนะคะ เพราะถ้าหากคุณไปกดจุดกลุ่มลูกค้าพวกนี้มากนะคะ เขาอาจจะช้ำง่ายนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีอันนี้เขาอายุ หกสิบห้า ปีนะคะ ในรูปนะคะ ซึ่งถ้าหากคุณไปกดลูกค้าพวกนี้แรงๆ ใช้ศอกเยอะๆนะคะ ลูกค้าจะช้ำแล้วก็จะเจ็บ แล้วก็จะพานให้แบบไม่อยากมากลับมานวดอีกนะคะ เวลาเรานวดเนี่ยให้ดูกล้ามเนื้อดูสภาพร่างกายลูกค้าเป็นหลักนะคะ อย่านวดด้วยความเคยชินที่เราเคยนวดหนักตลอด แล้วเราต้องจัดหนักตลอด จะทำให้ลูกค้าแบบรู้สึกไม่สบายนะคะ ระหว่างนวดเนาะ ก็ให้คำนึงถึงความต้องการ คำนึงถึงสภาพร่างกายของลูกค้านะคะ แล้วก็ออกแบบการนวดให้สอดคล้องกับสิ่งที่เขากำลังต้องการ หรือว่าสิ่งที่เขามองหานะคะ ในพิมพ์ใช้มะเงกนะคะ ในการรูดกล้ามเนื้อบริเวณในสะบักนะคะท่านี้จะเน้นการยืดกล้ามเนื้อกลุ่ม erector spine นะคะ โดยจะใช้นิ้วสองนิ้วนะคะ ในการกดยืด ถ้าสังเกตดูนะคะ พิมพ์จะกดเป็นสโตรกสั้นๆนะคะ จะเน้นการยืดกล้ามเนื้อนะคะ จะไม่ใช่เป็นการรูดยาวนะคะ สังเกตมือดีๆนะคะ จะยืดทีละจุดไปนะคะ ต่อเนื่องกันนะคะ อันนี้ให้ทำช้าๆนะคะ เพราะถ้าคุณทำเร็วอ่ะ มันจะไม่ลึกนะคะ มันจะไม่ถึงกล้ามเนื้อที่เราต้องการจะยืดนะคะทุกครั้งที่คุณรีดกล้ามเนื้อหรือว่าลงไปนวดในกล้ามเนื้อชั้นลึกเรียบร้อยนะคะ จะต้องจบด้วยการคลึงแล้วก็การลูบ เอฟราช คือการลูบเอาใจนะคะ เพื่อเป็นการปลอบประโลมกล้ามเนื้อ ถ้าหากคุณกดกล้ามเนื้อชั้นลึกนะคะ เน้นการกดจุด เน้นการรีด เสร็จแล้วคุณไม่ปลอบประโลมกล้ามเนื้อเนี่ย ลูกค้าจะเจ็บรอยมือนะคะการนวดลูกค้าให้ดีนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องนวดแรงนวดเจ็บเสมอไปนะคะ ถ้าหากเรานวดแล้วลูกค้ารู้สึกเจ็บจนทนไม่ไหว หรือว่าเจ็บในลักษณะที่เขารู้สึกไม่สบายเนี่ย หมายความว่าคุณอาจจะไปนวดแรงเกินไปจนไปทำลายเซลล์กล้ามเนื้อนะคะ หรือว่า ทำให้เส้นเลือดฝอยแตกนะคะ มันจึงเกิดอาการช้ำขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นวดแรงนวดหนักไม่ได้หมายความว่าเป็นการนวดดีเสมอไปนะคะ เพราะฉะนั้นให้ดูกล้ามเนื้อของลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าหากลูกค้ามีกล้ามเนื้อแข็งแรงมากๆนะคะ คุณสามารถลงน้ำหนักหนักได้นะคะ แต่ถ้าหากหากเขามีกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างอ่อนแอ เช่นเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย หรือไม่ได้ใช้งานกล้ามเนื้อเยอะนะคะ กล้ามเนื้อเขาค่อนข้างจะอ่อนนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อลักษณะนี้นะคะ หรือว่าลูกค้าที่มีกล้ามเนื้อลักษณะนี้เนาะ ก็ให้เบาแรงลงบ้างนะคะ เน้นการยืดกล้ามเนื้อแทนนะคะ แทนที่จะเป็นการกดจุดหรือว่ากดแรงๆไปลงบนกล้ามเนื้อของลูกค้านะคะถ้าสังเกตบริเวณบ่าลูกค้านะคะ จะเห็นว่าจะมีสีชมพูขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้เราเน้นนวดบริเวณนี้อยู่นะคะ เลือดมันก็เลยวิ่งนะคะ ไปเลี้ยงบริเวณเซลล์บริเวณกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ ซึ่งเวลาเรานวดแล้วกระตุ้นให้เลือดมาเลี้ยงเซลล์หรือกล้ามเนื้อเนี่ย มันก็จะนำสารอาหารนำออกซิเจนเนี่ยมาเลี้ยงเซลล์นะคะ ซึ่งทำให้เซลล์ของเราเนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูตัวเองนะคะ รักษาตัวเองได้ไวขึ้น อาการปวดเมื่อย อาการบาดเจ็บต่างๆเนี่ยมันก็เลยจะดีขึ้นนะคะ อันนี้คือเป็นหัวใจหลักของการนวดเลยนะคะ ก็คือการกระตุ้นกล้ามเนื้อ กระตุ้นเลือดให้ไหลเวียนนะคะ เพื่อที่จะได้นำสารอาหารนำออกซิเจนมายังบริเวณต่างๆนั่นเองนะคะ สังเกตถ้าหากเรานวดดีๆนะคะ บริเวณที่เรานวดเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีชมพูเลยนะคะ เลือดมันก็จะวิ่งตามนั้นนะคะ เรานวดเน้นตรงจุดไหนค่ะ มันก็จะขึ้นตรงจุดนั้นเป็นพิเศษเลยนะคะลักษณะอย่างที่เราสังเกตได้ว่าเรานวดแล้วกล้ามเนื้อมันได้รับออกซิเจนได้รับเลือดเพียงพอหรือยังเนี่ย ก็คือให้สังเกตจากความร้อนเนาะ เช่นถ้าเรานวดไปสักพักเนี่ย จากกล้ามเนื้อผิวหนังที่มันเย็นๆอยู่เนี่ย แล้วมันเริ่มอุ่นขึ้นเนี่ย ก็หมายความว่าเลือดมันวิ่งแล้วนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยเลือดมันวิ่งไม่เต็มที่ เพราะว่ากล้ามเนื้อมันเกิดอาการเกร็งอยู่ มันหดรัดอยู่นะคะ มันก็จะไปบีบไปบนหลอดเลือดของเรานะคะ ก็ทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนไม่สะดวกไม่เต็มที่นะคะ แต่พอเรานวดไปเนี่ยปุ๊บ กล้ามเนื้อมันเริ่มคลายตัวเนี่ย เส้นเลือดมันก็สามารถที่จะนำเลือดไปเลี้ยงได้นะคะ มันก็เลยทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยอุ่นขึ้นนะคะ แล้วก็สีชมพูและเลือดขึ้นแทนนะคะตอนนี้พิมพ์ใช้กำปั้นแบบเตารีดนะคะ ในการยืดกล้ามเนื้อกลุ่ม Erector Spine นะคะ ซึ่งมันจะมีกล้ามเนื้ออยู่ประมาณ สี่ห้า มัดนะคะ ซึ่งวางเรียงๆแล้วก็ซ้อนกันอยู่นะคะ ซึ่งเวลาเรากดลักษณะนี้ก็จะครอบคลุมกล้ามเนื้อทั้งหมดเลยนะคะ แต่ให้ระวังนะคะ เวลาเราวางเนี่ย อย่าให้ไปโดนกระดูกซี่โครงนะคะ ส่วนบริเวณบ่านะคะ พิมพ์ใช้ท่อนแขนเนาะในการยืดกล้ามเนื้อออกไปนะคะ สังเกตเวลาพิมพ์กดนะคะ พิมพ์จะกดลงนะคะ แล้วก็ยืดออกนะคะ จะไม่เน้นการขยี้นะคะ ถ้าคุณต้องการกล้ามเนื้อลูกค้าคลายไวนะคะ คุณจะต้องทำการยืดนะคะ ไม่ใช่กดแช่นะคะ เพราะถ้าคุณกดแช่เนี่ยมันไม่ยืดนะคะ มันจะเป็นการกดจุดแทนนะคะ เพราะฉะนั้นต้อง ดูลักษณะการกดให้ถูกต้องกับกล้ามเนื้อแต่ละมัดด้วยนะคะ ถ้าที่พิมพ์ทำอยู่นะคะ จะใช้ท่อนแขนนะคะ ในการ กดคลึงกล้ามเนื้อบริเวณหลังทั้งหมดเลยนะคะ สังเกตจะเป็นการกดคล่อมกระดูกสันหลังนะคะ ใช้ได้ดีกับคนที่มีกล้ามเนื้อแน่นแล้วก็เต็มแผ่นหลังนะคะ คนที่ผอมไม่ควรจะใช้ ท่านี้นะคะ เพราะว่าจะไปโดนกระดูกสันหลังได้นะคะ แต่คนที่เขาตัวใหญ่เนาะ กล้ามเนื้อเต็มเราทำได้นะคะ แล้วเวลาเรานวดไปบนกระดูกสันหลังเนี่ย เราสามารถนวดได้นะคะ เพราะมันมีพังผืดแล้วก็มีกล้ามเนื้อมัดเล็กๆอยู่นะคะ แต่ไม่ควรจะกดจุดหรือกดลงไปแรงๆนะคะ เพราะจะทำให้ เกิดอาการเจ็บได้เนาะ เพราะว่ามันไปกดแล้วมันไปบี้กับกระดูกของเรานั่นเองนะคะ แต่ในกรณีที่ลูกค้าตัวใหญ่แบบนี้แผ่นหลังเต็มเนาะ เราใช้ท่อนแขนนะคะ คลึงคลึงค่อมไปได้เลยนะคะ มันจะไม่เจ็บนะคะ แล้วก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อยืดพังผืดได้ดีด้วยนะคะ นี้จะเน้นยืดกล้ามเนื้อนะคะ จะใช้ฝ่ามือนะคะในการยืดนะคะ ถ้าจบนะคะ เราจะเน้นการยืดกล้ามเนื้อแล้วก็ปลอบประโลมกล้ามเนื้อนะคะ เพราะว่าเราได้ลงลึกนะคะ ลงถึงกล้ามเนื้อชั้นลึกไปเมื่อตอนก่อนหน้าแล้วนะคะ พอเวลาเรากดลึกๆไปเนี่ย ถ้าเราไม่ปลอบประโลมเนาะ ไม่การทำการคลึงกล้ามเนื้อนะคะ ตอนจบนะ ลูกค้าอาจจะเจ็บรอยมือได้นะคะ แล้วอีกอย่างก็เป็นการเช็คกล้ามเนื้อด้วยนะคะ ว่าส่วนไหนที่มันยังตึงอยู่นะคะ เราก็จะได้ทำการคลายให้มันหมดนะคะ สังเกตว่าถ้าเราใช้น้ำมันที่มีคุณภาพดีนะคะ น้ำมันจะซึมเข้าผิวไปเกือบจะหมดเลยนะคะ พอตอนท้ายๆของการนวดเนี่ย น้ำมันจะเริ่มแห้งแล้วนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเพิ่มน้ำมันนะคะ แค่ถูมือไปแล้วมันลื่นๆก็พอแล้วนะคะ แต่ไม่ควรจะใช้น้ำมันถึงขั้นที่แบบ ลื่นไถลจนแบบไม่ลงน้ำหนักหนักไม่ได้นะคะ เวลาพิมพ์นวดพิมพ์จะใช้น้ำมันต่อลูกค้าหนึ่งคนนะคะ ไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ มิลนะคะ แล้วแต่เนาะ ถ้าลูกค้าตัวใหญ่ก็อาจจะ สามสิบ มิล แต่ถ้า ลูกค้าขนาดปกตินะคะ ก็คือแบบสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนักไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลกรัม ประมาณนี้เราจะใช้อยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะคะ ก็หวังว่าเทคนิคที่นำมา เสนอวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ